53 ปีที่แล้วนะครับคุณฉลองภักดีวิจิตร ถ่ายแบบนี้ก็คงจะคิดว่าเป็นเรื่องราวที่จะทำให้เป็นจุดขายของหนังนะครับนี่คือวง The Impossible ทั้งวงนะครับ ร้องเพลง Mr. Slowly เดี๋ยวให้ดูนะครับมีปั๊มน้ำมันเอสโซอยู่ขวามือรถแลนด์โรเวอร์ตามมานะครับ ถ่ายตอนนั้นก็คงไม่คิดอะไรแต่ว่าพอเวลาผ่านมา53 ปี ภาพนี้กลายเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดระยองขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่านี่คือ ถนนสุขุมวิทสายเก่าแล้วก็ย่านชุมชนที่น่าจะเจริญที่สุดแถวแถวระยองเมื่อ53 ปีที่แล้วนะครับ รถที่วิ่งมามีลำโพงฮอนอยู่นะครับเป็นรถสองแถวเล็กๆผมเข้าใจว่าเป็นรถแห่หนังนะครับอาจจะเป็นโรงหนังที่เกี่ยวข้องกับภาพในเรื่องนี้ก็ได้ แล้วก็มีรถบขส.สีส้ม รถน้ำมันตราหอยอยู่ขวานี่คุณประจินทรงเผ่าคุณเศรษฐาศิรฉายานะครับวง The Impossible เขาแห่แบบนี้นะครับเขาต้องการให้คนมาร่วมในการเข้าฉาก ดูคร่าวๆเนี่ยผมว่าเป็นร้อยนะครับที่มายืนดูทั้งสองฝั่ง ในการถ่ายทำฉากร้องเพลง Mr. Slowly จากหนังเรื่องระเริงชลที่สร้างและกำกับโดยคุณฉลองภักดีวิจิตร หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 10 เดือนมีนาคมปี 2515 ที่โรงหนังโคลิเซียมนะครับวันนี้นำกลับมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะบันทึกว่า หนังเรื่องระเริงชลนั้นไปถ่ายที่ระยองใน ฉากที่เป็นชายหาดนะครับ แต่ว่าชายหาดนี้ผมดูไม่ออกนะครับว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของพื้นที่ระยองเพราะระยองนี่มีชายทะเลเยอะนะครับเอาเป็นว่ามาดูตรงนี้แหละครับชัดๆแน่นอนก็คือ นี่ดูตึกนะครับอาคารอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกคนที่มี ยางขายยางฟลินสโตน นี่ครับโรงหนังเทศบันเทิงที่จังหวัดระยองกำลังฉายเรื่องแม่นมรถสองแถววิ่งผ่านไป ขึ้นป้ายรอข้างหน้านะครับ ฉายเรื่องแม่นม เรื่องต่อไปที่รอฉายก็คือเรื่องรักร้อน แล้วก็เรื่องมนรักจากใจ นี่แหละครับโรงหนังเทศบันเทิงดูผู้คนนี่หอนาฬิกา ปัจจุบันนี้หอนาฬิกานี่ผมว่าไม่ใช่หอนาฬิกาหรือเปล่าหอนี่แหละครับ ยังอยู่ แต่ว่าโรงหนังเทศบันเทิงที่ระยองนี่รื้อไปแล้วนะครับ ผมเคยแวะเข้าไปดูอยู่ครั้งหนึ่ง จะไปดูบรรยากาศ จะไปดู เรียกว่าไประลึกความหลัง เมื่อครั้งที่วง The Impossible นะครับ มาแสดงฉากนี้แหละครับร้องเพลง เรื่องนี้ The Impossible ก็ ร้องกันหลายเพลงนะครับเซปตะก้อเขาเขียนอะไรตรงนั้น จะมีการเล่นปี 2014 มวยโฆษณาครับเป็นงานโฆษณา นี่ครับ ผ่านหน้าโรงหนังเทศบันเทิงมีรถเมล์นะครับน่าจะเป็นรถเมล์ที่วิ่งในตัวเมืองระยองนั่นแหละครับผ่านไป แล้วทั้งหมดก็มายืนคุยกันอยู่ที่ธนาคาร กรุงเทพสาขาระยองนะครับค่อยๆดูนะครับ ธนาคารกรุงเทพเนี่ยเห็นแล้วสาขานี่คุณเพลินพรมแดนนะครับที่ ร่วมแสดงจับไม้จับมือกับ The Impossible แล้วก็จะมีฉากหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นว่า เป็นกรุงเทพสาขาระยองนะครับเดี๋ยวผมจะหยุดภาพนิ่งให้ดู ปัจจุบันก็น่าจะอยู่แล้วครับธนาคารนี้คงไม่ไปไหน นี่แหละครับ location ที่ตัวเมืองระยองแล้วก็ไปปิดที่ นู้นครับวังละโวซึ่งก็ยังถ่ายหนังอยู่นะครับในปี 2015